มาเกี่ยวหญ้าค่ะพี่น้อง นี่แหละชีวิตคนเลี้ยงควาย บ่ได้ว่า แต่งตัวสวยๆไปรอจูงควายลงสนามอย่างเดียวเด้ค่ะ ต้องเฮ็ดให้เป็น ทุกอย่าง นับตั้งแต่เกี่ยวหญ้า นับแต่ปลูกหญ้า ป้อนหญ้าควาย ต้องทำได้ทุกอย่างนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่า จะรอ แต่งตัวแต่งสวยลงจูงควายในสนามอย่างเดียวนะคะ ต้องทำให้เป็นหมดทุกอย่างนะคะ เบื้องหลังความสำเร็จนะคะทุกคน กว่าจะได้มา แต่ละขั้นละตอนมันก็ สุดแสนที่จะ ลำบากยุ่งยากพอสมควรนะคะ ถือว่าทุกอย่างที่ได้มามันเป็น ความภาคภูมิใจ ที่เรา ทำใส่ใจทุกรายละเอียด คนไม่ทำก็ไม่รู้ค่ะทุกคน มองแต่เขา ประสบความสำเร็จไม่ต้องมาดูเบื้องหลังเขาด้วยนะคะ เขาก็บ่ได้ว่าอั่น สิบรรยายให้คนรู้ทุกขั้นตอนปานนั้นดอกจ้า แต่ว่า บางสิ่งบางอย่าง กว่าจะได้มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายคือว่า เลี้ยงควายได้แชมป์หรือว่าได้แกรนด์แชมป์หรือว่า บ่ได้ก็ช่าง คือ ความใส่ใจรายละเอียดทุกอย่าง มันต้องมีค่ะ ควายดีบวก การดูแลดี ควายดี คนเลี้ยงไม่ดี ดูแลไม่ดี มันก็ไปบ่ถึงฝัน ก็มีหลายคนว่าเลี้ยงควายจั่งใดว่าซั่น ก็นี่แหละค่ะ เวลาเฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดด้วยใจพร้อม หญ้าเล็กๆน้อยๆมันปนเลือกออกบ่ให้กินเด้ค่ะ ส่ำกันแล้วก็ป้อนข้าวลูก เวลามี เศษอิหยังก็ช่างที่มันติดเข้าไปเราก็เก็บออก คือกันเลยค่ะ ผู้อื่นบ่รู้นะ แต่ว่า กุ้งนางนี่ จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็หญ้าในค่ะ ตัดไปแล้วสามรอบแล้ว อันนี้รอบที่สี่ เพราะว่าพอเราตัด ตัดถ้าเกิดว่ามันแก่หลายก็ตัด ตัดสั้นบ่ได้ค่ะ ตัดสั้นบ่ได้ก็ มัดเล็มต่ออีกเที่ยนึง ให้คนงานมาตัดต่อเล็ม แล้วก็กวาดออก แล้วก็ บำรุงด้วย ปุ๋ยกุ้งนางค่ะ ปุ๋ยกุ้งนางเด้อค่ะเด้อ <laughs> บำรุงด้วยปุ๋ยกุ้งนางแล้วก็ เอ่อ สูบน้ำ สูบน้ำอยู่สาควายนอนนี่แหละค่ะ ใส่มันก็สิเป็นน้ำขี้ควายเนาะ มันก็สิมีปุ๋ย ธรรมชาติใส่